สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Tanpria มาแล้ววันนี้อยู่ที่ถนนศรีอยุธยานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นตึกใบหยกไหมครับอยู่ข้างหน้านะตึกใบหยกอยู่ข้างหน้าครับผม เราอยู่กำลังวิ่งถนนศรีอยุธยากันนะครับเราจะไปทางโน้นกัน
เราจะไปเลี้ยวที่ถนนราชปรารภกันนะครับ แล้วก็จะวิ่งทาง แถวมักกะสันครับผม เลียบทางรถไฟมักกะสันนะครับ เราจะวิ่งไปทางนู้นแล้วก็ จะไปทะลุถนนเพชรบุรีตัดใหม่กันนะครับ เราจะวิ่งไปทางนู้นแล้วก็ จะไปเข้าอีกทีนึงก็ถนนเพชรบุรีอโศกมนตรีครับผมยาวๆไปเลยครับ ตามผมมาเลยครับเพื่อนๆครับบรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะประมาณนี้ครับผม Let's go!
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่ถนนเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีครับเราจะเลี้ยวอีกทีนึงก็แยกเพชรบุรีอโศกมนตรีนะครับผม ตอนนี้เราก็เลี้ยวมาแล้วครับถนนราชปรารภครับจะเลี้ยวซ้ายถนนมักกะสันนะครับเลียบมักกะสันนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่เลียบทางรถไฟมักกะสันกันเลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็ที่ เลียบทางรถไฟมักกะสันครับผมตอนนี้ก็กำลังข้ามทางรถไฟมักกะสันนะครับ เราจะยาวๆไปเลยครับผมไปเลี้ยวอีกทีก็นู่นเลยครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่กันเลยครับเพื่อนๆครับ ยามเย็นๆก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ เส้นทางนี้ก็จะโล่งดีอยู่ครับรถไม่ค่อยติดถ้าจะมาติดอีกทีก็อยู่ถนนเส้นหลักๆนู่นประมาณนี้ครับอันนี้คือว่าเป็นทางลัดก็อาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ ถือว่ายังโชคดีของเราที่ว่ารถไม่ติดครับเพื่อนๆครับยาวๆไปเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนเพชรบุรีครับ คลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ขออีกคนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอบคุณมากมายก่ายกองเลยทีเดียว ขอขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น See you again next time.